อ่า F สิบหก คืนชีพครับตุนบินลพบุรีครับเนี่ย เข้าเข้า YouTube ได้เลย F สิบหก คืนชีพ กลับมาคืนชีพใหม่แล้ว บินง่ายขึ้นง่ายลงคล่องสบายสบายประกอบปุ๊บ
พี่มาร์คไปยืนข้างๆนะจะได้ลง YouTube กับเขา
อืม
ยืนเกาะกับอาจารย์ไว้
อันนี้นั่งบินไม่ต้องไม่ต้องยืนนอนบินเลยนั่งบินได้เลย
อ่า
ขวาซ้ายขึ้นลง
อันนะครับคนนั่งบิน
อ้าวคนนั่ง
ดูไว้ให้ดีมีแต่คนไฟบินนั่นได้คนนั่งบิน
อันนี้คนนั่งบินนอนบินก็มีครับฟิล์มครับเปล่า อ่ะ
น้ำมันหมดเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน โอเค
อ่า
น้ำมันมาแล้วครับ
ไปแล้วคนนอนบินคนนั่งบินครับ
ไปแล้ว บินสไตล์คนขี้เมา
มาร์คชอบเลยมาร์คชอบเลยตัวเนี้ย
พี่มาร์คชอบอยู่แล้ว
อะไรอย่างแกเดี๋ยวหงายท้องให้ดูด้วยเดี๋ยว หงายท้องไหมหงายท้องนะหงายท้องบินได้ครับตัวนี้หงายท้องบินได้ครับอ่ารุ่นนี้หงายท้องบินได้ครับ หงายท้องมา
อือหือ
ไวเหมือนกันนะ เร็วดิเลย
อ้าวไวเดี๋ยว
แต่ถ้าสามเซลล์เร็วถ้าสองเซลล์จะตุย นะหลับเครื่องลงมา สามไม่สาม
คนนั่งบินครับคนนั่งบิน
ถ้าสองเซลล์จะตุยตุยนะอ่าคอยทายจะลงแล้ว โอเค อย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวได้ลง YouTube ตาย
นี
เอาไป่ต่อ โอ้
เออ
รอดตายครับรอดตาย
รอดตาย
จะตักดินอยู่
เกือบครับ
เออทันไหมทันไหม
แล้ว
ทันทันทัน
อ้าวทันลงเลยทันแล้วลงเลย
โอ้อันนี้ต้องลงใหม่ว่าเครื่องบินตักดิน
อ่าบินตักดินท้องไถพื้นขึ้นครับ
โอ้ย มาร์คชอบไว้มาร์คอ่ะ น่าเล่นอยู่นะ
อ่าแล้วแนวขวางนี้ลงแนวตรงครับลงแนวตรงออกมาให้ลงไหนบอกครับสั่งได้ทุกจุดอ่าเตรียมลงแนวตรงหน้านะ
โอ้ย
ลอดหัวใครมาปล่อยมาครับลอดลมมาเลย โอเคไหมโอเคลอดลมมาเลยจัดการ
โอเค จบ